สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับ เอามา ตามแบบด่วนๆเลยครับพี่น้องเนาะคลิปรวมเซียนครับผมครับไม่ว่าจะเป็น ลาวพัฒนา อาจารย์ผู้ป้าดาครับผมพี่ประกายเซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะและอีกหลายๆเซียนเด้อครับผม รวมในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับสำหรับเลขลาวพัฒนาพอแสวงกะลงไปก่อนหน้านี้แล้วเด้อครับพี่น้องครับผมลาวพัฒนาพ่อแสวงวังหันกับเข้าที่หนึ่งสองล่างครับพี่น้องเนาะครับ เอาในคลิปนี้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขลาวพัฒนารวมเซียนครับผมครับนำเชียร์พารวยกับขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับพี่น้องเนาะแนวทางตัวเลขรวมเซียนในคลิปนี้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับสำนักแรกลาวพัฒนาป้าดาเด้อครับผมครับบังหันเลขออกสองหกเก้าหนึ่งสองครับ เข้าที่เด่นเก้าครับตัวเน้นเพิ่นครับพี่น้องเนาะเพิ่นเน้นเก้า ครับแล้วก็ เสียดายครับพี่น้องปกติเพิ่นสิได้ตัวตรงครับงวดนี้ออกตัวกลับหกเก้าครับผม ครับเข้าที่หกเก้าเก้าหก แปดพฤษภาคมหกสิบเจ็ด เด่นบนล่างสี่กับหกครับผมเน้นไปที่หกเด้อครับพี่น้องเน้นไปที่หก ครับ มาครบบนล่างครับผม สี่หกสองสามห้าแปดครับผมสี่หกสองสามห้าแปด สองตัวบนล่าง หกหกหกห้าหกสี่หกสาม สี่สี่สี่ห้าและสี่สามครับ ตัวเน้นก็จะมีหกหกหกห้าหกสี่ หกสามครับ ตัวรองครับพี่น้องเนาะ สี่สองสี่แปด หกสองหกแปดครับ เน้นไปที่หกเด้อครับพี่น้องงวดนี้เน้นไปที่หก อาจารย์ผู้ครับผมวังหันเข้าเต็มๆครับพี่น้องเข้าที่หก แล้วก็ ตัวเน้นหกเก้าเลยครับผมอาจารย์ผู้ งวดนี้ ลูดบนล่างครับผมห้ากับเจ็ดเน้นไปที่ห้าครับผม สองตัวบนล่างห้าสองห้าเจ็ด ห้าสามเจ็ดสาม ห้าสี่เจ็ดสี่ครับ ชุดเน้นก็จะเป็นห้าสองกับ เจ็ดสองครับผม สามตัวบน แปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองครับ แปดเจ็ดสองเก้าเจ็ดสอง เซียนกระทุ่มแบนครับวังหันเพิ่นกับเขา วิ่งบนล่างเก้ากับหก ประกบคู่หกเก้าอีกครับผม งวดนี้หกห้าสามครับผมหกห้าสาม สามตัวบนหกห้าแปดสามห้าสาม ห้าสามแปด แปดห้าเจ็ดครับ สองตัวบนล่างสามแปดห้าสาม หกห้า ห้าแปดห้าศูนย์หกแปดครับ เบิ้ลห้าห้าและสามสามเด้อครับผมครับ หกคู่เด้อครับพี่น้องครับผมเบิ้งดีๆครับผม บางทีเลขวิ่งเพิ่นก็กอดข้อกันได้ครับผมหกห้าสาม พี่ประกายครับพี่น้องเนาะ เข้าบนครับผมแล้วก็หลักหน่วยพร้อมครับพี่น้อง หลักร้อยก็เข้าครับผม งวดนี้วิ่งบนสามกับแปดหลักหน่วยครับเน้นไปที่แปด สิบบนเจ็ดแปดเก้าครับ สองตัวบนเจ็ดแปดและ เจ็ดสามครับผม ตัวเน้นครับพี่น้องเนาะเจ็ดแปดและเจ็ดสาม แล้วก็มีกันเบิ้ลสามสามแปดแปด หลักร้อยครับผมหลักร้อยมาแล้วครับผมสี่กับหกเน้นไปที่สี่ครับ สามตัวบนสี่เจ็ดสามสี่เจ็ดแปดครับผม สี่เจ็ดสามสี่เจ็ดแปด เอาแคปหน้าจอไว้ครับผม แม่มะลิฉัตรครับพี่น้องเนาะแม่มะลิฉัตรกับเลขวินเพิ่นก็เดินดีครับผม งวดนี้เด่นสี่กับห้าครับ เลขวินครับสองสามสี่ห้าแปดเก้า สองสามสี่ห้าแปดเก้า ครับ ชุดเน้นครับผมมีหนึ่งห้าสองห้า สองสาม สี่สองสี่แปดครับ ชุดรอง สามแปดสามเก้าสี่เก้าครับเบิ้ลสามสามห้าห้าและแปดแปดครับ เบิ้ลสามสามห้าห้าแปดแปด อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะอาจารย์เอกว่าหัน ครับเข้าที่เก้านะครับตัวเน้น งวดนี้เพิ่นเน้นหาครับผมครับงวดนี้เน้นห้า ครับเด่นบนล่างห้ากับหกเน้นไปที่ห้า สองตัวก็จะมีห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าแปดครับตัวเน้น ห้าเก้าและห้าศูนย์ ถ้าล่องหกล่ะครับผม หกแปดหกศูนย์หกสี่ หกสองและหกสามครับ นี่ครับผม อาจารย์เอกเลขเด่นเพิ่นเดินดีครับผม คนภูเขาเพิ่นวันนี้เพิ่นเบรกก่อนเด้อครับผมครับ อาจารย์เอกได้ห้ากับหกครับพี่น้องเนาะห้ากับหก แม่มะลิฉัตรสี่กับห้าครับผม สี่กับห้า เซียนกระทุ่มแบน หกห้าสามครับผม ก็คือหากับหกแล้วก็มีสามนำครับ อาจารย์ผู้ครับผมห้ากับเจ็ดครับ แสดงว่าหากันเด่นอยู่ด้วยครับพี่น้อง หาเด่นอยู่ครับ ห้าเด่น หากับหกกระเด่นครับผม ป้าดาครับพี่น้องเนาะสี่กับหก นี่ครับผมแคปไว้เลยครับพี่น้อง กับพี่ประกายครับ หลักร้อยลองเบิ่งครับผมสี่กับหก เป็นเลขเด่นของป้าดาครับผม เอานี่แหละครับพี่น้อง ครับมาเป็นคลิปรวมเซียนครับผม ครับพี่น้องครับผมกับเป็นแนวทางตัวเลขรวมเซียนครับพี่น้องเนาะครับผมเพราะว่าจะเป็นป้าดา อาจารย์ผู้พี่ประกายเซียนกระทุ่มแบนครับผมแม่มะลิฉัตร ครับแล้วก็อีกหลายๆเซียนครับผมครับอาจารย์เอก ครับการร่วมในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะครับ หน่วยว่างหันก็ถือว่าสุดยอดครับผมแต่ละเซียนครับสำหรับหลายเซียนครับพี่น้องเนาะที่ลงคลิปไปพี่น้องที่ก็สามารถมาเปรียบเทียบได้เด้อครับผมในคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ้งแล้วครับผม ก็มีสี่มีหก มีห้าครับพี่น้องเนาะสี่หกห้า ก็ตัวเด่นอยู่ครับผมสี่หกห้า นี่ครับผม สี่หกห้าสามนี่ครับ นี่ระวังให้ดีครับพี่น้องเนาะสี่หกห้าสามนี่ถือว่าเด่นอยู่ครับเอาถ่ายคลิปนี้น้ำเชียร์พารวยกะขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกัน ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งครับมื้อแรกนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ